สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ในสถานะคนในความลับนะสำหรับชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟคือราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ เรามาดูนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups King of Wands สามถ้วยสถานการณ์ในตรงนี้ค่ะก็บอกเลยว่าคุณยังคงพัวพันอยู่ในสถานการณ์แบบ บุคคลสามบุคคลในความสัมพันธ์เดียวกัน แล้วคุณก็มั่นคงในความสัมพันธ์ด้วยนะคะในตรงนี้ พลังงานของ Eight of Pentacles ค่ะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในหลาย ๆ คู่นะ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้นก็ได้ อาจจะเพิ่งแบบสานความสัมพันธ์กัน อาจจะเพิ่งคบกันดีลกันค่ะ 6 ดาบ 2 ดาบ พลังงานขึ้นมาค่ะ ในหลาย ๆ คนอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันก่อนหน้านี้ กลับมา return คืนดีกันในช่วงนี้ในเดือนนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ เพราะว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ค่ะ เหมือนยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ ค่อยๆ ปล่อยเวลาให้มันพาไป ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ว่าคุณจะอยู่ในตรงนี้ได้ไหม จะอยู่ในจุดนี้ได้ไหมนะ Judgment เหมือนคุณกับเขาเจอกันพบกันเป็นเรื่องของโชคชะตาค่ะ เป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งเนาะ เหมือนเจอกันเพื่อชดใช้กรรมต่อกันค่ะในตรงนี้ พลังงานของอัศวินไม้แล้วก็ The Hierophant ขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่อึมครึมไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันมีความไม่สบายใจ มีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ค่ะ กลัวเขาจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด กลัวเขาจะไม่สนใจ take care ดูแลคุณเหมือนเดิม เหมือนกับว่าตัวคุณเองต้องการความชัดเจนจากเขา ต้องการความมั่นคง ต้องการ ความจริงจังจากเขาอะค่ะ แต่บอกเลยว่าพลังงานในตรงนี้เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของกำนัลจากคนรัก ได้รับอาจจะเป็นรับโชครับทรัพย์จากคนรักก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เช่นกัน ก็เหมือนกับว่ามีทั้งพลังงานที่ดีและพลังงานที่ไม่ดีขึ้นมานะ ในเดือนนี้ก็เป็นอะไรสถานการณ์ที่มันเหมือนกับ มีทั้งสุขและทุกข์ปนเปกันไปอะค่ะ มันก็เป็นธรรมดาของทุกคู่อยู่แล้วเนาะ พลังงานของสามเหรียญค่ะ ห้าไม้ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับเขาอะหลักๆเลยก็มีมาจากเรื่องการหึงหวง มาจากเรื่อง การต้องการความชัดเจนจากเขาแล้วมันยังไม่ได้ มันยังไม่เป็นไปดั่งใจที่ชาวธาตุไฟต้องการค่ะ ในตรงนี้นะบางครั้งบางทีอะค่ะ คุณก็ไม่อยากคิดไม่อยากเครียดอะไรมากกับความสัมพันธ์นะ อยากปล่อยตัวปล่อยใจไปตามสบายอะ แต่ว่ามันเหมือนกับพอเหมือนคุณอยู่คนเดียว คุณก็คิดเยอะคิดมากอะ แล้วมันก็จะเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันขึ้นได้ เพราะว่าความน้อยใจ น้อยใจที่เขาไม่มา น้อยใจที่เขาให้เวลากับคุณไม่มากพอพวกนี้ค่ะ ก็ยังเป็นประเด็นกันอยู่นะระหว่างคุณกับเขา ค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันว่าในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย 9ดาบค่ะ 4ไม้ 7ไม้ ตรงนี้ค่ะ เขาก็เครียดเหมือนกัน เขาก็มีปัญหากับใครอีกคนนึงเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้แบบราบรื่นเหมือนกันค่ะ เหมือนมีปัญหาแล้วก็ทำให้เขาไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ในช่วงนี้ตอนนี้เนาะ พลังงานของ7เหรียญขึ้นมาค่ะ คิดทบทวนกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ เขารู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกว่าจะไปต่อดีไหมกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ หรือจะกลับตัว หรือจะหยุดอยู่แค่นี้ค่ะ กำลังคิดทบทวนอยู่ 3ดาบขึ้นมา ยังไงเราตัดใจไม่ได้นะ ตัดใจจากใครไม่ได้เลย พลังงานของ The Lover เป็นความรักความสัมพันธ์แบบลุ่มหลงค่ะ เป็นอะไรที่เขาตัดไม่ขาด เพราะว่ามันเหมือนกับ ทั้งเรื่องเซ็ก ทั้งเรื่อง 18 บวกขึ้นมา แล้วก็เรื่องใจด้วย ยังไงแล้วครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของจิตใจที่เขา รู้สึกดีกับคุณ รู้สึกชอบอยู่แล้ว แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของความผูกพันค่ะ ที่ตัดกันไม่ขาด ตอนนี้ค่ะ 7ถ้วย แล้วก็ The World เขาคิดเยอะคิดมากอยู่นะ คิดหลายๆอย่างค่ะ ทบทวนเนาะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง หรือจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นะตรงนี้นะ มันก็เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันมีพลังงานที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเหมือนว่าสุขและทุกข์มันก็ค่อยๆปนเปเข้ามาเนาะ เดี๋ยวพอผ่านช่วงนี้ไปค่ะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้น เขาจะดูแล take care คุณได้มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าหาโอกาสหาเวลาที่จะ take care คุณนะคะ แต่ปัญหาไม่ได้หมดไปนะ ก้าวไม้ขึ้นมาปัญหายังอยู่ สี่ดาบ ยังคงมีเรื่องให้เครียดอยู่เป็นระยะระยะค่ะในตรงนี้ เขาก็เก็บทุกอย่างไปคิดเหมือนกันในปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับใครคนหนึ่ง มันก็กระทบต่อเขา แต่เขาอาจจะไม่ค่อยกล้าบอกคุณก็ได้นะคะในตรงนี้ บางครั้งที่เขาเงียบเขาหายไปอ่ะ เพราะเขามีปัญหามีประเด็นกัน แล้วเขาก็อยากที่จะ เหมือนปล่อยให้ตัวเองอยู่ตกตะกอนความคิดตัวเองอะค่ะ เพื่อจะทำให้ไม่เครียดมากกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ 6ถ้วยค่ะ ถ้าโกรธกันเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เขาจะกลับเข้ามา take care ดูแลคุณอีกครั้งหนึ่งนะในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ดูเครียดเครียดแล้วดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง 7ดาบค่ะ Nine of Wands ปัญหาประเด็นก็เรื่องความหึงหวงนี่มาก่อนเลย งอนน้อยใจ The Chariot เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะในช่วงนี้อาจจะติดงานงานยุ่งงานเยอะ หรือติดปัญหากับใครอีกคนนึงค่ะ พลังงานของ7เหรียญเนาะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมาคิดทบทวนก็ได้ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าควรจะทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ค่ะ พลังงานของ5ไม้ระวังมีปัญหามีประเด็นกันอีกเนาะในช่วงนี้ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าพูดอะไรแล้วมันก็เรื่องเล็กๆลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ ในตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ Justice คุณต้องการชัดเจนอะคุณต้องการความชัดเจนจากเขา คุณต้องการอะไรที่มันสามารถจะการันตีได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันจะ สามารถเชื่อใจได้ไว้ใจได้อะค่ะ เหมือนกับตัวคุณเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่จะไว้ใจอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะเชื่อใจอะไรได้เลยในตรงนี้มันเหมือนกับต้องรอลุ้นต้องรอโอกาสต้องรอเวลาเท่านั้นเนาะ The Fool ขึ้นมาค่ะ 8 ดาบ The Emperor ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ขึ้นอยู่กับเขา จะไปจะมาจะอยู่ยังไงขึ้นอยู่กับเขาค่ะ ส่วนตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์ได้เนาะ มันเป็นความรักแบบแนวลุ่มหลงนะ ความรักแบบรักกันจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นก็ได้ค่ะในตรงนี้ คุณไม่อยากที่จะเครียดไม่อยากที่จะคิดอะไรมากค่ะ เหมือนเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เขาอะ เขาจะมาจะไปเขาจะสั่งยังไงคือเหมือนคุณต้องเป็นฝ่ายทำตามอะค่ะในตรงนี้นะ เขาเป็นคนมีอีโก้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองค่ะ แต่เขาเป็นคน take care ดูแลคุณได้ เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะคะ คนคนนี้นะ ค่ะ ปิดท้ายด้วย Queen of Swords เนาะ ค่ะ ยังไงก็บอกเลยว่าช่วงเวลานี้ตอนนี้คุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกันง่ายมาก มีเรื่องให้ทะเลาะกันได้ง่ายมาก ยังไงแล้วก็คือว่าซอฟต์ๆค่ะ เวลาจะคุยอะไรกันก็ให้มีเหตุผลให้มากๆเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดจะจริงจังกับคุณไหมคะในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นี้เนาะ พลังงานไพ่5ใบนะคะ Queen of Wands The Hanged Man 6ไม้ Nine of Pentacles และ2ดาบค่ะ เขาคิดที่จะจริงจังกับคุณนะ เขาเองก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนใจหรอก แต่บางครั้งบางทีที่เงียบที่หายไป เพราะมีปัญหามีประเด็นค่ะ มีเรื่องให้ต้องหยุดคิด มีเรื่องให้ต้องหยุดทบทวนนะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานขึ้นมาเนาะ คิดจะจริงจัง แล้วก็อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เท่าที่เป็นไปได้ เท่าที่เป็นไปได้นะตรงนี้ อยู่ในจุดของ คนในความลับค่ะ ถึงจะเป็นไปได้นะ ถ้าออกมาเปิดตัว ถ้าคุณออกมาเปิดตัวชัดเจนเมื่อไหร่ นั่นมันหมายถึงว่าอะไรที่มันจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นไม่จบไม่สิ้นนะคะ ในตรงนี้นะคะ จะมีโอกาสได้เป็นตัวจริงไหมคะ Page of Pentacles Eight of Swords The Lover 8 เหรียญ และ 9 เหรียญค่ะ ค่ะถามว่าจะได้จริงจังไหมก็มีโอกาสที่จะได้จริงจังนะ เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้ เขาเคลียร์ตัวเองมาหาคุณได้นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเริ่มต้นกับเขาได้อย่างจริงจัง เขาค่อนข้างที่จะหาเวลาหาโอกาส แล้วก็พยายามที่จะ take care ดูแลคุณให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงไหมก็มีนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ใช่แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้นั่นก็หมายถึงว่า คุณจะสามารถเป็นตัวจริงได้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ สี่ดาบค่ะ Nine of Wands The Moon 10 ดาบ Temperance แรกๆที่เขาพบคุณน่ะ ถามว่ารักไหม เป็นอะไรที่หลงเสน่ห์คุณมากกว่าค่ะในตรงนี้ แล้วเป็นพลังงานของความเจ้าชู้ที่เขามีด้วย ในตอนนี้ค่ะ กลายเป็นว่ามันเหมือนผูกพันกันมากขึ้น แต่ค่อยๆรัก ค่อยๆผูกพันค่ะ จนตัดกันไม่ขาดนะในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ 2ถ้วยนะ 3ดาบ เดท 4เหรียญ 5ดาบ 2เหรียญ 8เหรียญ 8ถ้วย Nine of Wands และ Page of Wands ค่ะ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วคุณถอนตัวจากเขาไม่ขึ้นหรอก เพราะว่า เขาเป็นคนที่ถูกใจตรงสเปคตรงไทป์คุณค่ะ ในตรงนี้เนาะยังคงพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ Third Party ความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรักค่ะ คนในความลับยังอยู่นะ ยังไงแล้วยังพัวพันอยู่นะคะ ในตรงนี้พลังงานของเดทขึ้นมา ก็บอกเลยว่าปัญหาประเด็นที่คุณกับเขาได้พบได้เจอมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะค่อยๆดีกว่าเดิมค่ะ ในตรงนี้เนาะปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่มีมาค่ะ อึมครึมไม่ชัดเจน หรือเขาไม่มีเวลาให้คุณนะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่าจะค่อยๆดีขึ้น พลังงานของสี่เหรียญ 5 ดาบนะคะ ปัญหาประเด็นที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาว่าเกิดจากเรื่องของความหึงหวงนะคะ ในตรงนี้ที่จะทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันขึ้นได้ เกณฑ์ความรักเป็นแบบ infinity นะคะ ในตรงนี้เนาะไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้ง่ายๆอะค่ะ ในตรงนี้ยังรักยังแบบผูกพันกันอยู่ โกรธกันได้ไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาคืนดี return ค่ะ พลังงานของ 8 เหรียญเนาะพยายามที่จะ take care ดูแลกันน่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งเขาและคุณนะคะพยายามที่จะปรับความสัมพันธ์กันนะ ลึกๆแล้วค่ะ ชาวธาตุไฟกลัวผิดหวังกลัวเสียใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะในตรงนี้ค่ะยังไงแล้วปัญหาระหว่างคุณกับเขามันไม่ได้หมดไปนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันก็ยังมีเรื่องแบบทะเลาะกันเรื่องปัญหาน้อยใจปัญหาเรื่องความหึงหวงอะค่ะที่ยังเข้ามาอยู่นะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นยังไงแล้วพลังงานของความรักยังอยู่ยังไงแล้วคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเนาะยังคงสานความสัมพันธ์กันต่อ แล้วเขาจะค่อยๆรักคุณมากขึ้นมากขึ้นตัวคุณเองก็เช่นกันค่ะยิ่งรักยิ่งผูกพันยิ่งปักใจมากขึ้นกว่าเดิมนะตัดกันไม่ขาดได้ง่ายๆค่ะในตรงนี้โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่า คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณไหมเอ่ยจะมีคนพาคุณหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ไหมเอ่ย Eight of Pentacles ค่ะ5ไม้ Eight of Cups The Fool 8ไม้ The Moon Strength 2ไม้ค่ะ Queen of Wands และ Eight of Wands ค่ะในตรงนี้นะคะสำหรับชาวธาตุไฟแล้วเนาะบอกเลยค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์จะมีคนเข้ามาขอดิวขอจีบค่ะเขาจะเป็นรักในสายงานเขาจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะร่วมงานกันดิวงานกันค่ะอาจจะอยู่ๆเกิดมาปิ๊งเกิดมา spark กันนะคะในตรงนี้มีพลังงานที่คุณกับเขาจะคบกันหรือว่าคุยกันได้สูงเลยนะมันเหมือนกับว่าในหลายๆคนค่ะชาวธาตุไฟที่อยู่ในสถานการณ์คนในความลับนะบางครั้งบางทีถึงจุดที่คุณแบบ อิ่มตัวแล้วอะถึงจุดที่คุณแบบไม่สามารถที่จะไปต่อได้จริงๆแล้วอะค่ะเหมือนกับคุณก็ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามานะ บอกเลยค่ะว่ามีพลังงานสูงเขาจะเป็นรักทางโซเชียลก็ได้นะในตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะเจอกันแบบทริป ท่องเที่ยวเดินทางไกลแล้วไปเจอกันเนี่ยค่ะก็เป็นไปได้เช่นกันนะเขามีพลังงานของชาวราศีสิงห์ขึ้นมานะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกแนวเจ้าชู้แต่ถ้าเขาจะหยุดแล้วอะค่ะในตรงนี้ถ้าเขารักใครนะเขาคิดที่จะจริงจังแล้วคิดที่จะหยุดอยู่กับคนที่เขารักอะค่ะ สองไม้เป็นพลังงานของคนไกลก็ได้นะ ในตรงนี้เป็นคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณก็ได้ เป็นพลังงานความรักที่มั่นคงค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กัน คนคนนี้ที่เข้ามาค่ะ เขามีพลังงานของเนื้อคู่ เขามีพลังงานของคนที่ใช่คนที่ถูกใจตรงสเปคตรงไทยนะคะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เข้ามาเพื่อเติมเต็มให้กับชาวธาตุไฟค่ะ ขึ้นอยู่กับชาวธาตุไฟนะว่าจะเปิดโอกาสที่จะได้คุยได้ดีลกับคนใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาค่ะในตรงนี้เนาะ ยังไงแล้วก็ลองให้โอกาสตัวเองได้คบได้คุยดูค่ะ บางทีบางครั้งอาจจะเจอคนที่ใช่ อาจจะเจอคนที่ถูกใจจริง ๆ ก็ได้นะในตรงนี้ค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ที่อยู่ในสถานะคนในความลับนะคะ ขอให้อุปสรรคต่างๆ คลี่คลายนะคะ แล้วขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ